โอ้น่ากินมาก
บะหมี่มันหอมมากเลยอ่ะ จิ้มราด
อืม
เดี๋ยวอร่อยจริง ดีอ่ะ ทุกคนครับ วันนี้ทามจะพาไปกินบะหมี่กวางตุ้งเบตงเจ้าเก่าทุกคน แต่เราไม่ต้องไปถึงยะลาเรามาแค่นี้พอ เจริญนคร 78 จ้า แต่ว่าตอนนี้เราต้องรอวินเข้าไปในซอย เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าไม่มีที่จอดเราดูรีวิวมาแล้ว อยากกินมาก เพราะว่ามันน่ากินมากมีไก่ทอดบะหมี่อย่างเงี้ย
ใช่มีคนส่งมาแบบให้มากินเยอะมากว่าต้องมาที่นี่
เออ ใช่มีคนให้เรามากินใช่มาที่นี่แล้วก็ตอนนี้รอวินเดี๋ยวเข้าไปในไทยไปในซอย โอเคเดี๋ยวรอดูเลย เมนูเยอะมาก มีทั้งข้าว มีทั้งบะหมี่นะ เมื่อกี้ทามสั่งไปเป็น บะหมี่ไก่ทอด ใส่เกี๊ยวใส่หมูด้วย
อืมอยากกินแล้วอ่ะ
อยากกินมากดูดิ มาแล้วจ้ะทุกคน
โอ้น่ากินมาก
น่ากินมากดูดิ
ดูเส้นบะหมี่เขาดิ
เส้นอันนี้คือแบบว่าสีเส้นคือมาแบบหอมๆแล้วอ่ะ แล้วกลิ่นคือดีมากอ่ะ
อันนี้คือเมนูอะไรเนี่ยที่ยูสั่ง
อันนี้คือบะหมี่พิเศษนะ บะหมี่ไก่ทอด ใส่เกี๊ยวใส่หมู
บะอ๋อบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงไก่ทอดใช่ไหม
ใช่ทุกอย่างใช่ ใช่ ทุกอย่าง
advance มาก
ขอชมซีน้ำซุปหน่อยนะ หอม หอม หอมมาก
อืม
นี่คลุกเลย ขอชิมก่อนเลยจ้า เอาบะหมี่ก่อนเลยจ้า
โอ้
ยู อร่อยมากเลย
ไหนลองกัด
บะหมี่อร่อยมากเลย
กัดไก่หน่อยสิ โอ้ยคือได้ยินเสียงกรอบมากเลยอะตอนเนี้ย
ดีมาก อร่อยว่ะ บะหมี่มันหอมมากเลยอ่ะ แบบไม่ใช่รสชาติที่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย เดี๋ยวตากล้องลอง เมื่อกี้อี ที่เป็นเจ้าของร้านบอกว่า กินแบบไม่ต้องปรุงเลยนะเธอ นี่ก็เลยเอาเครื่องปรุงมาให้ แต่ไม่ต้องปรุงจ้ะ
แต่ไม่ทันแล้วจ้า
เออ อร่อยจริง
เรากินแบบไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงก็คืออร่อยแล้ว
อยากให้ทุกคนกินว่ะ คือใครมีโอกาสมากินคือมากินเลยนะ จริงๆ อร่อยมาก นี่ไรเดอร์เข้ามารับไม่หยุดเลยอะนะ แล้วก็เมื่อกี้ต้นคลิปที่ทามบอกว่าไม่มีที่จอดอะคือเราไม่รู้นะ ไม่เคยกินมาก่อน แต่ว่าเมื่อกี้เข้ามาถามอีแล้ว อีเขาบอกว่าจริงๆจอดหน้าร้านได้เลย จอดหน้าบ้านเขาได้เลย
อืม
หรือว่าแบบบ้านไหนที่ปิดอยู่อะ อีเขาบอกจอดได้เลย
โอเค
อ่ะทุกคนจะได้รู้ไว้นะ อร่อยอ่ะ น้ำซุปก็หอม
นี่เกี๊ยวมาเสิร์ฟแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ น้ำจิ้มอีเขาบอกว่าเคี่ยวเองนะจ๊ะที่ร้านนะ ไม่ได้แบบว่าซื้อสำเร็จนะจ๊ะ
อืม ตอนนี้คือแบบ
และเกี๊ยว
อยากกินแล้วอ่ะ
<laughs> เป็นไงนี่แล้วคือเกี๊ยวแผ่นใหญ่มากนะ เทียบกับมือก็คือเท่าฝ่ามือหนึ่งเลย
เฮ้ยใหญ่จริงมีความแบบพองลมอ่ะอุ้ยกรอบมาก
นี่มันไม่ใช่เกี๊ยวทอดธรรมดาทุกคน เกี๊ยวมันหอมมากเลยอ่ะ
ไม่ธรรมดา ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กรอบฟูใช่ไหมไม่แข็ง
ใช่อ่ะมันหอมหอมมากเลยอ่ะพี่
ไหนลองจิ้มน้ำจิ้มสิ
Amazing จริงว่ะ
ใส่ไข่เยอะ
อ๋อ อีกสักชิ้นได้ไหม
เกี๊ยวทอดหอมมากไม่เหมือนที่อื่นจริง
อืม
เกี๊ยวอร่อยจริง เกี๊ยวมันไม่เหมือนที่อื่นนะเมื่อกี้ตากล้องชิมไปไง
ใช่มันแบบว่ามีความเบาๆหอมๆเหมือนหอมไข่ปะ
เออมันเบากรอบๆหอมๆเออ มันไม่เหมือนที่อื่นอ่ะ
ใช่อร่อยมาก
จริง
หืม
มัน คือ Amazing เกี๊ยวมากอ่ะ ทับใจว่ะ นี่พี่บอกให้ทำแบบนี้จิ้มราด
อ๋อ
เนี่ยเกี๊ยวอร่อยจริง ต้องสั่ง ต้องมาไม่ใช่ไม่ต้องสั่งต้องมากินอ่ะเป็นไงบ้างมี คำสุดท้ายในจริงๆหมดแล้วนะอันนี้จิกของตากล้องมา
ขโมยเส้นฉันไป
เออ
อืม
เมื่อกี้สั่งข้าวหมูแดงไปเพิ่ม
เดี๋ยวรอดูเลย
เพราะเขาบอกว่าทีเด็ด
จัดไปจ้า โอ้น่ากินมาก
นี่มาแล้ว ข้าวหมูแดงคือเมื่อกี้จีเขาบอกว่า ข้าวหมูแดงอยากให้ชิม เพราะว่าความพิเศษคือน้ำหมูแดงอ่ะเขาเอาน้ำหมูแดงที่มาราดเงี้ยเอามาจาก น้ำของหมูแดงที่ย่างอ่ะแล้วหยดลงมาเป็นไงกระบวนการ
อืม มันก็จะมีความหอมปะ
ใช่ก็คือหอมจริง อ่ะเดี๋ยวลองชิมก่อนคำแรก เนี่ยหอมละ หอมมาก
แต่เหมือนน้ำเขาจะไม่ใช่แบบว่าสมัยนี้ปะคือสมัยนี้มันจะเป็นน้ำแดงๆอะแต่อันนี้เหมือนแบบ
อืม น้ำแบบเหนียวเหนียวเออปรุงมาอันนี้คือเหมือนดูดิความมันอย่างเงี้ยให้ดูเห็นไหม มันจะมีความน้ำมันของหมูย่างที่หยดล่งมานะ
เออใช่ใช อันนี้คือแบบดูเจ้าเก่าเนาะ
ใช่อันนี้คือข้าวหมูแดงจริง
อืมน่ากิน
ๆอืม จริงๆเขาแนะนำว่าให้ลองกินแล้วก็ใส่น้ำส้มด้วย โอเค ฉันก็ลองจ้ะ ดีอ่ะ โอ้ มันเจออีกรสชาติหนึ่งเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ ไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย ดีว่ะ
เป็นยังไงรสชาติอะเปรี้ยวไหมอะ
ไม่เปรี้ยวขนาดนั้น พอผสมกับน้ำหมูแดงแล้วมันจะแบบ มันจะเขาเรียกว่ากลมกล่อมอ่ะ
อ๋อ
เออไม่น่าเขาบอกให้ลอง
ต้องลองมาชิมนะ
เขาบอกให้ลองใส่น้ำส้ม อร่อยจริงว่ะ
เกลี้ยงนะจ๊ะ
เกลี้ยงจริงจ้ะ
แต่ยังไม่กลับ
แต่ยังไม่กลับเพราะว่านี่
อื
รอสั่งแล้วก็อันนั้นกลับบ้านอีก3ชุด
ม จัดไป
แล้วก็เกี๊ยวทอดอีก2ชุด อร่อยจริงอ่ะมาชิมกันได้นะทุกคนอยากให้มาชิมจริงๆเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าทุกวันจนถึงประมาณบ่าย
อืม
2:30ประมาณแต่ว่าโทรมาสอบถามก่อนนะเพราะว่าแต่ละเดือนเนี่ยหยุดประมาณ2วันไม่แน่นอน
โอเคครับ
เดี๋ยวทางจะทิ้งรายละเอียดร้านไว้ให้ข้างล่างแล้วกันเนาะ
ได้เลยจัดไป
อยากให้มาชิมกันจริงๆอร่อย